ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างนิ ชาแนล นะคะ ตอนนี้เราก็มาเก็บผักมะระนะคะ เอฟ ซี นี่เราเจอแล้วนะคะ เอฟ ซี เนาะ มันเยอะเราก็จะเก็บเอาแต่หมากมันนะคะ เอฟ ซี นี่ หมากมะระเราก็หาเก็บแต่หมากหมากนะคะ โอ้มันขึ้นแก่แล้ว นี่นะคะ ป่ามันก็เป็นป่าใหญ่นะคะ โอ้ยเห็นแต่หมากแก่มันเนาะ เอฟ ซี นี่ หมากแก่นะเยอะกำลังจะขึ้นเป็นดอกเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ แล้วก็จะเปิดหาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เนี่ย นี่ โอ้นี่เยอะแยะนะคะ เอฟ ซี นี่เปิดหาผึ่งหาแบบนี้เนาะ นี่ น้องก้อยก็มาเอาถุงสิ เดี๋ยวเราก็จะเปิดขึ้นนะคะ เอฟ ซี เนาะเนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่า มีอยู่แต่มันไม่เยอะนะ ยังไม่ค่อยเจอ
คุณแม่คะเอาหมากเหลืองได้ไหมคะ
เอาหมากเขียวมันนี่
ค่ะ
เปิดหาเด้อ เบิงเบิงเบิงสาวเฮ็ดเด้อแล้วก็เปิดหา นี่นะคะ เอฟ ซี แล้วก็จะส่งเอาแบบนี้นะคะ นี่ โอ้ยเห็นแต่หมากสีเหลืองๆของมันนะคะ เอฟ ซี นี่ มาเก็บผักมะระนะ อืม นี่นะคะ เอฟ ซี หมากของมันนะคะ นานๆเจอทีนะคะ เพราะว่า สีเหลืองหมดแล้วเนาะ นี่มีอยู่นะคะ เอฟ ซี เราต้อง เปิด เปิดขึ้นแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ถึงจะเจอ หมากของมัน นี่ เราก็จะเปิดเปิดเอาแบบนี้นะคะ เอฟ ซี เอาแต่หมากเขียวๆนะคะ ยอดมันแล้วค่อยเก็บทีหลังก็ได้นะคะ เอฟ ซี เพราะว่ากลัวมันจะเหี่ยวนะ แล้วค่อยเก็บ อะไรเหรอ ไม่เห็น ใช่ เดี๋ยวป้าค่อยไป เก็บตรงนี้ก่อน หาดูตรงนี้ก่อน ป่าผักนะคะนี่ มันจะเยอะมาก เต็มเลยนะคะเนี่ย จะเรียก ป่ามะระนะคะ มันเกิดเองนะคะ เอฟ ซี เนาะ มีแต่ว่า หมากของมันสีเหลืองหมดเนาะ สีเขียวไม่ค่อยมี เนี่ย หมากไม่ใหญ่เนาะ พอดีคำพอดีคำ กินคำละหนึ่งหมากหนึ่งหน่วย ใช่ค่ะ เอฟ ซี วันนี้แดดมากนะคะ อากาศก็ร้อนเนาะ มากับน้องก้อยกับน้องออเรนจ์แล้วก็แม่มาต่อยนะคะ ทีมงานของเรา วันนี้ก็อากาศร้อนร้อน มันก็เดินมาตรงนี้นะคะ เอฟ ซี มันเยอะนะคะ แต่มันไม่ค่อยเห็นหมากเท่าไหร่เนาะ หมากไม่ใหญ่เท่าไหร่เนาะนี่ เอฟ ซี หมากก็จะประมาณนี้เนาะ หญ้าขึ้นเต็มเลยนะคะ เอฟ ซี มันไม่ค่อยเห็นหมาก